หน่วยการเรียนรู้ที่ 6 การช่วยฟื้นคืนชีพพื้นฐาน การช่วยฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐาน CPR คืออะไร
CPR หมายถึงปฏิบัติการช่วยชีพยามฉุกเฉินเพื่อให้ปอดและหัวใจฟื้นคืนชีพขึ้นมา ก่อนถึงมือแพทย์เพื่อให้การรักษาเฉพาะต่อไป การทำ CPR มีวิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้น เพื่อช่วยคืนชีพให้กับผู้ป่วยโดยผสมผสานระหว่าง การผายปอดเพื่อช่วยเพิ่มอากาศเข้าไปในปอด การกดหน้าอกบนตำแหน่งหัวใจเพื่อช่วยให้หัวใจปั๊มเลือด ทำให้เลือดไหลเวียนส่งต่อออกซิเจนไปยังอวัยวะต่างๆ ขั้นตอนก่อนทำ CPR มี 5 ขั้นตอนก่อนทำ CPR 1. สังเกตมองดูความปลอดภัย 2. ปลุกเรียกตบไหล่เพื่อดูการตอบสนอง 3. ฟังเสียงหายใจและจังหวะหายใจที่หน้าอก 4. ขอความช่วยเหลือจากผู้อื่นโทรแจ้ง 1669 5. เริ่มทำ CPR
ขั้นตอนที่ 1 สังเกตดูความปลอดภัย ตรวจสอบความปลอดภัยก่อนเข้าช่วยเหลือ ถ้าอยู่ในสถานการณ์ไม่ปลอดภัย เช่น ไฟช็อต ไฟไหม้ ตึกถล่ม ห้ามเข้าไปช่วยเหลือโดยเด็ดขาด รอดูสถานการณ์ให้ปลอดภัย แล้วเคลื่อนย้ายผู้ป่วยมายังสถานที่ปลอดภัย เพื่อให้ความช่วยเหลือต่อไป ขั้นตอนที่ 2 ปลุกเรียกหรือตบไหล่ เพื่อดูการตอบสนอง ตรวจสอบว่าผู้ป่วยหมดสติหรือไม่ โดยจัดท่าผู้ป่วยให้นอนหงายราบบนพื้นแข็ง แล้วปลุกเรียกผู้ป่วยด้วยเสียงดัง และตบที่ไหล่ทั้งสองข้าง หากผู้ป่วยตื่นหรือรู้สึกตัว หรือหายใจเองได้ ให้จัดการนอนตะแคง
ขั้นตอนที่ 3 ฟังเสียงหายใจและดูจังหวะการหายใจที่หน้าอก ตรวจดูว่าหายใจหรือไม่โดยเอียงหูลงไปแนบใกล้ปากและจมูกของผู้ป่วย เพื่อฟังเสียงหายใจ ให้แก้มเป็นตัวรับสัมผัสลมหายใจที่อาจจะออกมาจากจมูกหรือปากของผู้ป่วย และตาจ้องดูการเคลื่อนไหวที่หน้าอกของผู้ป่วยว่ากระเพื่อมขึ้นลงจังหวะหรือไม่
ขั้นตอนที่ 4 ร้องขอความช่วยเหลือและโทรแจ้ง 1669 โทรขอความช่วยเหลือที่สายด่วน 1669 แจ้งว่ามีคนหมดสติ ไม่หายใจ ระบุที่เกิดเหตุ ขอรถพยาบาลและเครื่อง AED พร้อมกับระบุชื่อและเบอร์โทรคนที่ติดต่อได้ ขั้นตอนที่ 5 เริ่มทำ CPR หากผู้ป่วยไม่รู้สึกตัว ไม่หายใจ หรือหายใจเฮือก ต้องรีบกดหน้าอก
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ